ผมเจอกับป่าตัวนี้มาบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่ารำคาญมากๆ แล้วก็มันโกงมากๆเลยครับ นาคอสใช่ไหม ไม่ใช่ครับผม มันคือตัวนี้ครับผม Aoi นะครับ Aoi เนี่ยเป็นป่าที่ผมมองว่ามันโกงมากๆใน patch นี้เลยนะ ยิ่งอยู่ในมือของคนที่เล่นเก่งเนี่ย ผมบอกเลยรับมือยากมากๆ ตัวมันเนี่ยมี damage ตั้งแต่ช่วงต้นเกมยัน late game เลยนะครับผม ไม่ต้องเลเวล4แค่เลเวล2เนี่ยอ้อยมันก็เก่งมันก็ฆ่าคนได้แล้วนะครับผม และยิ่งตอนที่อ้อยมันเลเวล4เนี่ยเป็นอะไรที่นรกแตกมากๆครับ ulti ของอ้อยเนี่ยสามารถหลบ damage แล้วก็ทำ damage ได้ในตัวนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่เวอร์มากครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเอา object นะครับใช้ ulti แล้วกดผนึกก็ได้ เอาไว้เข้าไปล้วงแล้วก็กด ulti ออกมาก็ได้นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆนะครับผมและเกมนี้ผมได้หยิบมาเล่นเองเลยนะครับผมเพราะว่าไม่อยากจะเจอแล้วนะครับ โอเค มันจะโหดสักแค่ไหนสำหรับฮีโร่อ้อยเนี่ย ก็เดี๋ยวไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาร์ทก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับป่าสุดโกงใน meta นี้นะครับ ก็คือ Aoi หรือว่าน้องอ้อยของเรานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับการเล่นอ้อยในช่วงแรกนะครับผมเราก็ฟัน stack ลมไปก่อน2 stack นะครับ แล้วก็ใช้ skill 1ในการเก็บ stack นะครับผมให้มันมีstack ข้างล่างเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวมากๆนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะ การฟาร์มจะไวมากๆตีหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กด skill 1แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมกด skill 1เห็นไหมฟาร์มไวจัดนะครับผมกดผลิตไปหนึ่งทีครับตรงนี้ skill 2สไลด์เข้ามาครับผม ทุก skill ของอ้อยเนี่ยจะได้ stack หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2 skill ulti นะครับ อันนี้ที่ผมเลื่อนดูบนบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าเราสามารถเล่นได้ตั้งแต่เลเวล2นะครับผมถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเจ็บ ผมสามารถเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย เลนบนเป็นแวน offlane เหรอ <laughs> มันไม่เกรงกลัวต่ออำนาจอ้อยผมเลยนี่หว่า แล้วผมสลิงไม่โดนไม่ถึงนะครับไม่เป็นไร <laughs> ผมก็อาจจะเล่นแบบไม่ได้ช่ำมากนะครับด้วยฮีโร่ตัวนี้ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะครับเนื่องจากที่แบบ ผมไม่ได้เล่นป่าบ่อยนะครับส่วนมากก็จะเล่นแต่ mage นะครับอ้อยเนี่ยก็แทบจะไม่ได้จับเลยนะครับผมแต่เมื่อตายให้แล้วเนี่ยผมไปโดนอ้อยมาครับมันฆ่าผมไป20 คิว มันโหดเกินเกมนี้ผมก็เลยไม่ไหวว่ะทุกคน ผมปล่อยอ้อยต่อไปไม่ได้แล้วผมก็เลยต้องเล่นเองนะครับ ถึงผมจะไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะครับแต่อ้อยมันเป็นตัวเก่งอยู่แล้ว ก็คิดว่า มันน่าจะดีกว่าปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเล่นนะครับ เดี๋ยวเราแท็กกลางเลยนะครับผมไม่แท็กเรียกว่าเทคไปเลยนะถ้าเกิดมันโดนผมโขกกระโหลกได้เนี่ย ก็เจ็บนะครับครึ่งหลอดเลยนะ ค่อยๆเล่นนะครับผมไม่จำเป็นต้องใจร้อนนะเล่นอ้อยนะครับ ก่อนจะเข้าควรจะมี ulti ไว้ออกก่อนนะครับและ ulti โอเค ulti ไม่ออกโดนอะไรวะเนี่ยโดนจับขาเหรอ นี่เนี่ยต่อเนื่องครับผม แล้วผมเอาสุดไงประเด็นน่ะ และผมเอาสุดไงถึงแม้ว่าตัวผมจะตาย <laughs> เดี๋ยวเรา เอาได้ดีกว่านะครับผม เพราะว่าเราตีมังกรไม่ได้แล้วนะครับ ถือว่าเปิดเกมมาเอาเป็นทรงๆแล้วกันไม่ได้สวยนะครับเพราะว่าผมตายนะครับผม แต่ว่ายังได้ object อยู่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเปิดเกมแบบทรงๆนะครับผม ไม่ได้เสียเปรียบแล้วก็ไม่ได้ได้เปรียบ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น Soul Reaver เต็มก่อนเลยนะครับผมด้วยความที่ ผมคิดว่า Soul Reaver เต็มเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรีด damage ออกมาได้เยอะกว่าหรือแม้เราจะเล่นแค่ เป็นดาบฟาร์มเล็กก็ได้แล้วก็ไปขึ้นเจาะเกาะก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยกลับมาขึ้น boots ก็ได้ก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ที่ผมเอาเป็น Soul Reaver เนี่ยอยากได้ลด cooldown ด้วยนะครับแล้วก็อยากได้เจาะเกาะที่มันมากขึ้นด้วยนะครับ boots เราก็ค่อยออกทีหลังเอานะครับผมและ โอเคถอยครับผมคือจริงๆเนี่ยเข้าคิกซี่เนี่ย ก็ต้องตบได้แค่ทีเดียวนะแล้วก็ต้อง ulti ออกเลยเพราะว่าเราจะโดนยกแบบเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมลอง test ดูว่าคิกซี่เนี่ยเขาจะ เล่นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ขอเอานาคอสก่อนนะครับผมตรงนี้สวยครับผม แค่จะลองดูคิกซี่ครับว่าคิกซี่คนนี้เนี่ยเขายกไวหรือยกช้านะครับแต่ปรากฏว่าเขายกไวนะครับผม ถ้าอย่างนี้เราก็เปลี่ยนวิธีเล่นครับเราก็เข้าไปแล้วเราออกเลย อันแน่จะไปไหนล่ะพี่ เทวนาถ ติเข้าไปครับผมหลบ skill และเกมนี้เรามีอ้อยด้วยนี่คือไม่ใช่มีอ้อยนี่มีอาญาครับ ผมว่า มันเป็นอะไรที่ ภัยพิบัติมากๆนะครับผมสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ อ้อยกับอาญาอยู่ด้วยกันคือเข้าไปล้วงยังไง damage ก็พอนะครับผม ผมจะเล่นเป็น spear นะครับเพราะว่าผมต้องการลด cooldown เนาะอ้อยที่มันมี spear ผมว่ามันเก่งกว่านะครับ หวัดดีจ้า อุ๊ยชนเทนว่ะทุกคน ไม่ถึงครับ ไม่ถึงไม่เป็นไร ผมว่าปัจจัยหลักในการเล่นอ้อยให้เก่งเนี่ยคือการ หามุมโหนครับผม โหนไปยังไงก็ได้ให้เข้าตัวสำคัญเขานะครับ เข้าตัว damage เขาอะ ไม่ได้นะทุกคนเขาอยู่ในป้อมนะ ไม่อยากจะเสี่ยงครับ เพราะว่าเทนกับคิกซี่ซีซีอันตรายนะครับ ถ้าเกิดเรา ulti ออกไม่ทัน เราตายได้เลยนะครับผม ถ้างั้นเคลียร์กลางไปก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นครับผม ไม่จำเป็นต้องรีบนะ เกมเราตอนนี้รู้สึกว่าจะได้คุมอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางเราก็จะได้เคลียร์ก่อนนะครับผม ถ้าได้เคลียร์กลางก่อนโอกาสได้คุมเกมค่อนข้างสูงครับ เพราะว่า mage เราจะได้เดินก่อนนะครับ แต่ mage ฝั่งตรงข้ามเขาคือแช่ล่างไปเลยนะครับผม <laughs> เป็นการแก้เกมที่ดีนะ แล้วก็เอานาคอสมารับกลาง รอครับผม น่าสนใจดีนี่ แล้วก็ออกเลยครับ ให้เล่นประมาณนี้พอ เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ย เขาใช้ skill ค่อนข้างไวครับผม เดี๋ยวไม่ถึงว่ะ ถือว่าเราได้ตอดเลือดนะ การทำแบบเมื่อกี้นี้ แล้วรอมี ulti ครับ เราค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าถามว่าในช่วงต้นเกม ulti อ้อย cooldown นานไหม ก็นานครับผม แต่ถ้าเกิดมี spear มาแล้วเนี่ย คือ cooldown มันจะไม่ได้นานมากนะครับ ก็จะเล่นได้เรื่อยๆนะ ผมรอเล่นคิกซี่นะ แต่คงไม่เอาละ ผมไปไล่ อุ้ย โอเค ไปไล่นาคอสแล้วกันนะ มันสไลด์ว่ะทุกคน โอเค นาคอสก็ค่อนข้างจับตัวยากนะครับผม เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน เดี๋ยวค่อยเอา object นะครับ โอเค ได้ spear มาแล้ว ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโอมิอาร์มนะครับ ได้อยู่นะ โอ้ลึกไปหน่อยว่ะทุกคน ต้องออกเลยนะ ไม่น่าจะได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา เอาอุ้ยแวนว่ะ เอามันก่อนแล้วกัน เอ็งมายืนแซบเหรอ เอ็งมายืนแซบเหรอ คิกซี่ครับ คิกซี่เขาช่วยผมตีครับผม เอาก่อนนะ เพราะว่าเราไม่มี skill โหน แต่ตอนนี้โหนมาเลยครับผม แรงมากนะครับ ขอการกลางหน่อยสิ โอเค เราปล่อยเขาไปนะครับผม นาคอสเนี่ยคือเพิ่งตี dark ไปนะครับ เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ blue ก่อนเลยนะครับ เผื่อจะโดนนะครับผม เราอาจจะต้องเล่นกับเอลสุแล้วนะ แต่ว่าเลนกลางอ่ะมันจะไม่มีคนรับครับผม ผมต้องคอยรับกลางนะครับ ด้วยความที่ roam เราเนี่ยเป็นอาญาด้วยนะครับผม มันก็เลยแบบ carry จะลำบากหน่อยนะ แต่ว่าเราต้องทำเกมให้ได้นะ เพราะว่าในเมื่อเราเลือกที่จะหยิบอาญามาแล้ว เราต้องทำเกมให้ได้ ไม่งั้น roam เราจะเล่นยากนะครับ roam เล่นยากเลยล่ะ carry เล่นยากครับผมเพราะว่าเขาจะไม่มีคนกันนะครับ ผมจะยังไม่ฟาร์มนะครับเพราะว่า ผมเห็นว่า creep บนมันดันนะครับผมโอเคเก็บ kill ไปได้ครับไม่ใช่ creep บนครับผม creep ล่างครับ ผมต้องการป้อมนะครับผมนาคอสนายไม่เอา blue ใช่ไหมล่ะ ถ้านายไม่เอา blue เนี่ย โอเคไม่เป็นไร ค่อยเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ชึบ แล้วเรามาไงแล้วเก็บอุ้ยไม่ได้ป้อมล่างทุกคนแต่ว่า creep กำลังมานะครับ อย่างนี้เราน่าจะได้ป้อมล่างแล้วนะครับถ้าเกิดเวเลสตีแต่ถ้าเวเลสไม่ตีผมก็ควรจะต้องตีเองนะ โอเคเวเลสตีเราดักนะครับผม อิกซี่ ulti ครับผมตายไหมครับตายครับผมโอเค damage พอดีเป๊ะเลยนะครับ เราค่อยกลับมาฟาร์มนะครับผมเราควรจะดูจังหวะเกมนะว่าเราควรจะฟาร์มหรือเราจะทำเกม ไอ้ต้องช็อตเมื่อกี้เนี่ยที่ผมไปทำเกมก็ผมได้บอกไปแล้วนะครับเพราะว่า creep ล่างมันดันและผมเนี่ย damage เยอะถ้าใครมันมากัน creep เนี่ยผมสามารถฆ่าได้เลยครับแล้วมันมีแวนมานะครับผม ก็แค่ให้เวเลสเป็นเหยื่อล่อในการเรียกคนนะครับ แล้วเราก็คอยซ้อนนะครับผมแล้วก็ค่อยกลับมาฟาร์มก็ได้และเราฆ่าได้ทั้งคิกซี่แล้วก็นาคอสแล้วก็แวนนะครับ ก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีนะครับผมไม่ได้มาฟาร์มแต่ว่าไปบวกแต่ในบางจังหวะถ้ามันไม่มีช็อตให้ได้เล่นเราก็ฟาร์มดีกว่านะครับ แล้วผมโหนเลยพุ่มไง เลยหลุมไม่ใช่เลยพุ่ม เรามาบนได้นะโฟกัสนาคอสนะครับผมนาคอสตายครับตรงนี้ และไหลต่อไปที่เทนครับอ้อยนี่ตบแรงตบคิกซี่ก่อนครับเพราะว่าคิกซี่มันยกครับผมและเข้าไปตบใหม่หนึ่งทีโอ้ยโดน stun แล้วมันไม่ตายครับผมถอยออกมาก่อนครับวนกลับเข้าไปใหม่เลยครับผมแล้วตามจี้ไปที่คิกซี่ครับตรงนี้ ถือว่าเก็บได้สวยครับ โอเคแต่ว่าผมไม่ไหวแล้วนะครับผม ตามล่าหาคนต่อครับตรงนี้ ไม่ใครอ่ะ โอเคขอโทษครับพี่ นาคอสโผล่ล่างนะครับ เฮ้ยเทล น่าจะได้อยู่นะครับ โอ้โห เพียบเลยทุกคน มันมาชุมนุมลูกเสือไทยกันว่ะทุกคนเลนบนและอาญาผมก็น่าจะซึมไปด้วยโอเค ถึงแม้ว่าเราจะโยนนะครับผมแต่ว่าป้อมเรายังได้อยู่ครับป้อมเรานำนะครับ ขอทำเลนบนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอา dark ก็ได้นะครับผม สำคัญเลยเนี่ยเลนเนี่ยต้องทำนะครับ creep เนี่ยอย่าให้เลยแม่น้ำนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยการมองเห็นเราจะตกนะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับ ใจเย็นดิพี่ เมื่อกี้นี้ผม skill พลาดไปหน่อยนะ ถ้ากดโหนและชนได้ และตีออกอาจจะตายหนึ่งตัวนะผมคิดว่า ผม skill พลาดนะครับ ก็นี่แหละทุกคนมันไม่ใช่ main อ้อยเนาะ <laughs> เรียกว่าอ้อยจำเป็นแล้วกันนะครับผมก็เล่นถูๆไถๆไปนะครับ แต่ถ้า ทุกคนเล่นอ้อยจนช่ำเนี่ยผมบอกเลยเป็นตัวหนึ่งที่เก็บดาวได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่ผมเล่นใน rank เนี่ยส่วนมากผมก็จะเล่น mage นะครับไม่ค่อยได้เล่นตำแหน่งอื่นเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าพอเราได้จับ mage มันรู้สึกมั่นใจกว่านะครับผมมันรู้สึกว่ามัน ชนะได้ง่ายกว่านะครับ ชึบ รอครับผม รอคนมารับเลนล่างนะครับ ไปรอดได้ไหมนาย เฮ้ย หวัดดีนะคอสนี่นะ โอเค แวนว่ะ โอ้แต่เขาเยอะมาก เลนบนทุกคนที่เราต้องไปกันนะ นาคอสว่ะ มันเอาบูไม่เอาผมตีเองแล้วกันนะ ตีออกเลยนะครับ โอ้ยแบตเตือน ค่อยๆคุมแมปไปเรื่อยๆนะครับผม หาคนที่เขาแบบหลุดออกมาแล้วเราก็ค่อยเก็บนะครับ แล้วก็ object แล้วก็ค่อยๆ หาจังหวะจบเกมนะครับผม ตอนนี้นี่ เรามี buff จากมังกรอยู่นะครับ damage ก็จะแรงนะครับผม ไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าหวนเช็คครับผมไม่มีอะไร และอีกรอบหนึ่งครับผมตรงนี้และเข้าไปเต็มๆที่นาคอสครับแล้วก็ถอยออกมาก่อนเพราะว่า เราฟันต่อไม่ไหวนะผมบอกเลยถ้าเกิดตีอีกเนี่ย <laughs> น่าจะตายนะครับตีไม่ได้เลย โอเคได้มาหนึ่ง ผลพลาดไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่ครับ ผมแค่ทำเพื่อจะให้ตัวเองเข้ามาถึงเทลไวๆนะครับผม เกมนี้อาญาที่เขาไม่ลงผมเลยเนี่ยเพราะว่าผมยังทำเกมได้อยู่นะ ถ้าเกิดมาอยู่ในจุดนึงที่ผมทำเกมไม่ได้เขาอาจจะไปขี่คนอื่นอาจจะไปขี่เวเลสก็ได้นะครับ ขอ ผมตามไงประเด็นน่ะอุ้ยโหนผิด ตามโอเคฟาดแป๊บเดียวผมที่ต้องรีบเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว skill มัน cooldown มาถ้า skill มัน cooldown มาเนี่ยเราอาจจะไล่ไม่ทันเลยนะครับ ใช้ skill ในการเก็บ stack ไปนะครับผม ใช้กับลมก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้กับคนก็ได้นะครับมันก็จะ เก็บ stack ได้นะครับ ถ้าอยากแรงๆก็เป็น stack ส้มแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่า stack ส้มเนี่ยมันจะตีช้านะครับผม เราอาจจะโดนคิกซี่ยกได้นะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับแต่ว่าเรื่อง damage นี่คือ ถึงแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอา blue ก่อนแล้วกัน จริงๆเนี่ยลด cooldown เรา35เนี่ยมันก็พอแล้วนะครับ แต่ว่า เพื่อนเราไม่เอาเราก็เอานะครับผม เราไปทำเลนที่เพื่อนไม่ทำนะครับ ผมจะปล่อย dark ล่างแล้วก็ เล่นเลนอื่นหรือไม่ก็ดักฆ่าคน แบบนี้นะครับผมตายไหมตายครับ damage พอพอดีเลยนะครับผม คือ <laughs> ผมเห็น damage ละมันโอ้โหอย่างนี้คือใครจะได้เล่นวะ เจอเข้าไปแบบนี้คือ carry โดนไปแบบนี้คือไม่ได้เล่นไม่ได้เถียงเลยนะ damage เวอร์มากครับสำหรับอ้อย ขนาดผมเล่น spear นะผมไม่ได้เล่นแบบเป็น broken นะ ถ้าเกิดเล่น broken เนี่ยตบตัวบางมันจะแรงกว่านี้อีกนะครับ จะมีใครมาแล้วไง อุ้ย flicker ว่ะทุกคนเราโหนไม่ถึงด้วยนะ โอเคยืนมุมเนี้ยโหนยากครับผมมันจะไม่ถึงนะ ไปใหม่ดิเพราะว่านายเนี่ยนะไม่มี flick แล้ว แรงจัด คน carry แบบยืนไม่ได้ครับ เอาป้อมกลางต่อเลยนะครับ ตั้งโอเค พี่แวนพี่ก็ พี่ก็ flick ไปแค่นั้นแหละพี่ชาย คลิปเข้านะครับตรงนี้ ขอเอาคนก่อนสักหนึ่งป้าบครับผมเก็บงานมาได้ครับ GG ครับผมเกมนี้ ก็ <laughs> อ้อยมันโกงนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะครับ มันยังดูว่ามันตัวมันโกงเลยแล้วถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เป็นเมนอ่ะมันสุดมากครับผม ผมเจอมาเนี่ยผมรู้สึกว่ารับมือยากครับสำหรับอ้อยที่เป็นเมนนะครับผมมันค่อนข้างแบบ คือเขาเล่นเขากะ damage เป๊ะ skill เป๊ะครับผมแล้วมันก็ snowball ง่ายมากๆสำหรับตัวอ้อยนะครับ ผมก็แนะนำป่าตัวนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะเก็บดาวเพลินๆนะครับก็แนะนำเป็นอ้อยเลยนะครับผมฝึกเล่นครับเล่นไปเลยสัก100เกมพอคุณเก่งปั๊บคุณกดลง rank ดาว up รัวๆนะครับผม บอกเลยนะสำหรับฮีโร่ตัวนี้โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Making me strong. Now I wanna show I can hold my own.